สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมวันนี้มาพบกับผมจ๋าโตออโต้คาร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะมาสัมภาษณ์ลูกค้าสุด VIP ของเราวันนี้เลย สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ตั้มวันนี้มาดูรถรุ่นไหนครับพี่
Honda Accord ครับ
เป็น Honda Accord เนอะโอเค
ครับ
เอ๊ะพี่ตั้มรู้จักทางโตโต้คาร์มาจากทางสื่อทางไหนครับพี่
ก็จริงๆตอนแรกเนี่ยเจอในMarketplace ของ Facebook ครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็มีดูผ่าน เว็บวันทุคาครับ แล้วก็มีเห็นผ่านTikTok บ้างอะไรพวกนี้
โอ้แสดงดูหลายสื่อเลยนะพี่เนอะ
ครับช่วงที่เหมือน AI มันจับหรือเปล่าพี่
ครับ
พอแบบ search เรื่องรถปุ๊บมันก็มาทุกช่องทางเลยนะครับ
อ๋อ โอเคแสดงว่ามีดูไว้หลายๆตัวหลายๆที่ด้วยสิพี่ถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อโอเคแล้วทำไมถึงเจาะจงมาที่ทางโตโต้คาร์ครับพี่
ก็ความจริงก็เริ่มติดต่อด้วยมันติดต่อผ่านเว็บติดต่อผ่าน Facebook อย่างนี้อะไรพวกนี้แล้วครับ
ครับ
ที่อื่นอ่ะส่วนมากที่เจอคือเขาจะ feedback กลับมาช้าคือไม่ค่อยมีที่ไหนแบบติดต่อมารวดเร็วแบบที่นี่นะครับ
อ๋อครับพี่
แล้วก็บวกกับที่เนี่ยให้ราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำก็เลยสนใจครับ
ครับ อืมเอาโอเคเลยครับเอ๊ะเห็นบอกว่าวันนี้นี่มาจากที่ไหนนะครับพี่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเลยนะโอ้โหมาจากชลบุรีอีกแล้วแล้วก็วันนี้มาดูแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย
ครับ
โอ้โหโอเคครับแล้วเป็นไงพี่รถตรงปกตามที่น้องเขาส่งไปให้ดูไหม
ใช่ครับก็ตรงปกนะ
ตรงปกเนอะเห็นบอกว่าตอนแรกมาดูเป็น 1.5 EL ด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ครับตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่ก็เหมือนดูผ่านช่องทางพวกเนี้ยก็เจอ ติดต่อมาเป็น 1.5 EL ครับแล้วก็พอดีวันเมื่อวานมั้งครับมาเจอไอ้ตัวไฮบริดตัวเนี้ยแล้วก็ราคาน่าสนใจก็เลยติดต่อเข้ามาครับ
ครับ ครับ เพิ่งเข้าด้วย
ครับก็เลยเข้ามาดูทีเดียวครับ
<laughs> ครับผมสวยถูกใจ โอเคอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผม ขอนิดหนึ่งของเราโตโต้คาร์สโลแกนมาตรฐานที่คุณวางใจนะครับผมถ้าทางผมจ๋าทางทีมงานและทางพี่ไก่แล้วก็ทีมงานโตโต้คาร์ของเราบริการแล้วพี่ตั้มประทับใจผมจะขอให้พี่ตั้มกดไลค์ให้ทีหนึ่งแล้วบอกว่าเซลล์จ๋าสุดยอดนะฮะเดี๋ยวรับนับ1
ครับ
ถึง 3แล้วมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับนับ1 2และ3ครับ
เซลล์จ๋าสุดยอด
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้น